สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่อง
อะไรถ้ามาซิกยิกใส่เด็ก อย่างนาริตะนั่นแปลว่าบ้านนางไม่มีเด็ก เด็กคนอื่นขึ้นเครื่องนี่ร้องไห้ แมนพี่น้องเด็กหน่อยคนอื่นนี่คือ ไห้ แบบ มันน่ะเนาะแต่ว่านี่ว่ามีไห้เลยแหละลูกใครนี่ มีแต่เบาอย่างเดียว ถามอย่างเดียว บอกกวนแม่พี่น้องหัวแม่นอนเนี่ยบอกกวนเลย รู้ว่าแม่นอนก็ไม่กวนลูกใครนั่น หัวแม่นอนก็บอกกวน แต่ว่าขันข่อยนอนนี่กวนค่ะ เต้นผู้เดียวพี่น้อง ก็ยังมาเลี้ยงอย่างของลูกเลี้ยงอย่างของบ่เลี้ยงยากเด้ มาจังสีมาสามพ่อแม่ลูกก็บ่เลี้ยงยากเพราะว่าเพิ่นเลี้ยงอย่างของมันโหลดนะ ยายเทียบยายเทียบแล้วเลี้ยงอย่างของเรา คุณยายเทียบเลี้ยงตัวเองค่ะ ไม่ต้องมีคนเลี้ยงค่ะพ่อก็นั่งดูอย่างเดียวแม่ก็นอนไปเลยค่ะ เต้นในดอกเพลงบ่มีก็เต้นได้ เอ้าไม่รับหรอบอก คนยังต่อคิวเลย คนยังต่อคิว สนั่นจออยู่เลย ลมพัดตึง พัดตึง พัดตึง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 คำพูกระดึงเขตเมืองนั่นเลย อ่ะ ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจเอาเพลงอะไรดี ต่างคนต่างมาลอก อืม ไม่ห้างบอก กลุ่มใจจังแล้วมาเจอไม่ห่างจังจังเต็มตาหล่อนนั้นนะอายุเอาไว้แล้วไม่เกินสองหน้าตาท่าทางกระเทแถมมีเสน่ห์เป็นของของเดิมที่เคยครอบครองก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเจ้าของคนเดิมคือแม่น้องมาได้ไงกันจำเตือนนะจ๊ะพิมพ์ใจเจาะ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 าะเจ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 าะพื้นเจาะพื้นเจาะพื้นพื้นพื้นเจาะพื้นเด้ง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 จับขาใส่ตูดใส่ตูดใส่ตูดเด้ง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 แล้วมาตึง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  เลยตึกเจาะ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 โดนไงมาหลายคนก็ตามสั่งมันบ่จังห่างจังกระทอได้น้องพี่อยากความชีวีกับแม่ห่างสนนนนนน หืม ไม่ได้ยินเลยอะไรนะ มาใกล้เอาใกล้ โอ้ยเนาะ ว่าห้าง นี่เด้อยังก่อนคุณลองเป็นนะสัว เลยถึกเจาะโดนไงมาและคนก็ตามสร้างมันบ่ปังจังห้างมันบ่ห่างกังกระทอได้น้องพี่อยากความชีบีครับแม่ห้างซะแล้ว จำจันนะจ๊ะพิมพ์ใจ มองใดก็คืออบอัน ต่างคนต่างมันลอกต่าง เดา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 อีหลี